สนับสนุนโดยกลุ่มปตทเคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน
สวัสดีครับเช้าๆแบบนี้พบกันแน่นอนครับกับรายการพอดี รายการที่จะนำเสนอตัวอย่างบุคคลครับเพื่อสร้างแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตอย่างยั่งยืน ถ้าพูดถึงทุกวันนี้ครับทรัพยากรป่าไม้ของเราเนี่ยลดน้อยลงทุกวันครับเนื่องจากขาดความพอดีในการใช้หรือว่าใช้มากกว่าที่จำเป็นนั่นเองครับทำให้ทรัพยากรธรรมชาติที่เคยสมบูรณ์ลดน้อยลงเรื่อยๆครับ แต่ไม่ใช่ทุกที่ครับยังมีอีกหลายชุมชนครับที่เล็งเห็นถึงความสำคัญและต้องการที่จะอนุรักษ์ธรรมชาติรวมถึงฟื้นฟูผืนป่าให้กลับมาอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิมครับอย่างเช่นชุมชนที่เราจะพาไปในวันนี้ครับเป็นชุมชนที่มีความแข็งแรงเป็นอย่างมากเพราะไม่ใช่แค่ปลูกป่าอย่างเดียวครับแต่ยังปลูกจิตใต้สำนึกให้กับทุกคนในชุมชนให้รักและหวงแหนในธรรมชาติในทรัพยากรผืนป่าของตัวเองครับกับที่นี่เลยครับชุมชนบ้านคอกคีอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นครับ
ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง ชาวบ้านคอกคี หมู่ที่เก้าที่เคารพทุกท่านนะครับ สำหรับมื้อนี้เราก็สิมีกิจกรรมนะครับทางป่าชุมชนของเรา ก็อยากที่ขอความร่วมมือนะครับจากพ่อแม่พี่น้อง ในการทำแนวกันไฟนะครับเพื่อป่าชุมชนเวลา ไฟป่ามานะครับก็ที่เฮาช่วยป้องกันรักษาได้ง่ายนะครับขอความร่วมมือจากพ่อแม่พี่น้องของเฮานะครับ ที่มาร่วมกิจกรรมในมื้อนี้นะครับ
เอาละครับและตอนนี้ครับเรามาถึงที่บ้านคอกคีแล้วครับผมวันนี้ผมนัดผู้ใหญ่เดชาไว้ครับเขาบอกว่าผู้ใหญ่เดชาเนี่ยเป็นตัวตั้งตัวตีเลยในการที่อยากจะอนุรักษ์ป่าของชุมชนไว้ว่าแต่ว่าตอนนี้เนี่ย ทุกคนหายไปไหนหมดครับ ชุมชนที่นี่เงียบมากเลยสงบมากเลยจนผมเนี่ยชักจะระแวงแล้วว่าผมนัดผิดวันหรือเปล่าผู้ใหญ่เดชาหายไปไหน
หรือว่าผมต้องคุยกับนกคุยกับไม้แล้วเนี่ย
มีใครอยู่ไหมครับ ตรงนั้นมีคนอยู่ครับเดี๋ยวเราไปถามดีกว่าครับ อ้าวนี่ครับผมเห็นแล้วครับคุณพ่อครับ
ครับ
คุณพ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณพ่อครับผมมาหาผู้ใหญ่เดชาครับผู้ใหญ่เดชาอยู่ไหมครับพ่อ
ผู้ ผู้ใหญ่ผู้ชาเขาไม่อยู่ดอก
อ้าวเขาย้ายไปแล้วเหรอพ่อ
ไปทำกิจกรรมในป่าชุมชน
มีกิจกรรมกันเหรอครับ
ครับ
กิจกรรมอะไรครับพ่อครับ
ทำฝายชะลอน้ำและวัดต้นไม้
อยู่ในป่าเลย
ครับในป่า
ไกลไหมพ่อ
จากนี้ไปไม่ไกล
งั้นผมไปด้วยได้บ่
ได้
ได้นะ
ครับ
เอาไปพ่อไปครับ เอานี่ขึ้นเหรอพ่อ
ครับ
ไปครับเดี๋ยวผมช่วยครับพ่อไป
ไปหาผู้ใหญ่เดชากัน โอ้โห หลังจากที่ขับมาครับใช้เวลาไม่นานครับจากชุมชนมาที่ป่าชุมชนเนี่ยแป๊บเดียวเองเลยครับและพอเข้ามานะครับผมเห็นเลยว่าคนเยอะมากๆทั้งผู้ใหญ่แล้วก็เด็กนักเรียนนะครับแสดงให้เห็นเลยว่าชุมชนที่นี่เขาร่วมมือร่วมใจสามัคคีกันเป็นอย่างมากเลยแต่ตอนนี้เนี่ย ผู้ใหญ่เดชาอยู่ไหนครับ ผู้ใหญ่เดชาครับ
ครับผม
เอาผู้ใหญ่เดชาสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกว่าพี่เดชาแล้วกันนะครับเพราะว่านี้เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านข้อคี
ใช่ครับ
ตอนนี้เป็นประธานป่าชุมชน
ใช่ครับ
ที่ช่วยกันดูแลแล้วก็ฟื้นฟูป่าแห่งนี้อยู่
ป่าใช่ใช่ครับ
ด้านหลังผมเห็นคนรวมตัวเยอะเลยทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่วันนี้มีกิจกรรมอะไรกันครับ
วันนี้จะมีกิจกรรมทำซ่อมแซมฝายชะลอน้ำ
ครับผม
ทำแนวกันไฟ
ครับ
ตรวจลาดตระเวนจะพาเด็กวัดรอบต้นไม้อนุมานต้นไม้ประมาณนี้ครับประมาณนี้
อ๋อต้องบอกว่าป่าที่นี่อุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมาก
ครับ
เข้ามาเนี่ยโอ้โหสีเขียวแล้วก็พื้นที่ใหญ่มากๆเลยใช่ไหมครับพี่เดชาครับ
ครับ ครับ
แต่ก่อนนี่คือเป็นอย่างนี้มาตลอดเลยหรือว่าเรามีการ
ไม่ ไม่ไม่คือเมื่อก่อนนี้ป่าป่าของเราเนี่ยก่อนที่เราจะฟื้นฟูเนี่ยมันมันเกือบเตียนนะ
ครับ ฮะ
เกือบเตียนนะครับเพราะว่า
จากที่เราเห็นเขียวๆแบบนี้เหรอครับ
ครับครับ
ในอดีตนี่คือเกือบเตียนแล้ว
เกือบเตียนเราก็เลย รวมตัวกันมาฟื้นฟู
แล้วพี่เดชามารวมกลุ่มมาอนุรักษ์กันได้นานหรือยังครับ
พอดีช่วงปี สี่สิบ เราทำโครงการป่าพื้นบ้านอาหารชุมชน
ครับ
นะครับหลังจากนั้นเราก็ดูแล ล้มลุกคลุกคลานมาพอดีเราได้ไปศึกษาดูงานกับตำบลใกล้เคียงนี่แหละ
ครับ
คือเป็นอำเภอน้ำพองด้วยกันเป็นตำบลบัวเงินก็เลยถามเขาว่าเอ๊ะป่าเมื่อก่อนเป็นไงเขาก็บอกว่าป่าเขาเกือบเตียนเหมือนกันดูแลมา สี่ห้า ปีก็ได้แค่นี้แหละผมไม่เชื่อว่า สี่ห้า ปีมันจะได้แค่นี้มันจะดีขึ้นได้ไงเขาบอกว่าเอาเลยมาลองไปทำดูก็เลยกลับมาคุยกับคณะกรรมการหมู่บ้าน
ครับ อย่างน้อยก็ได้ลองแหละ
ก็ได้ลอง
เราเริ่มต้นทำอะไรบ้างครับพี่เดชาครับ
เริ่มเริ่มครั้งแรกเราก็ เริ่มจัดตั้งคณะกรรมการก่อน
ครับ
ประกาศหอใจข่าวรับอาสาสมัครพิทักษ์ ป่าก่อน พอมีคนนั้นมั่งคนนี้มั่งเข้ามาครั้งแรกไม่ถึงห้าสิบมีแต่คณะกรรมการหมู่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสมาชิกอบตยากอยู่ตอนแรกเพราะว่าเขาเคยตัดไม้อย่างเสรีเคยเข้าป่าอย่างเสรีหาอะไรก็ได้อย่างเสรีเขาจะเผาป่าเขาอย่างไรเขาก็ทำได้ตามสะดวกพอเรา
ยาก ครับ พอมาโดนห้ามมาโดนจำกัดปุ๊บเนี่ย
พอโดนห้ามเนี่ย ก็ก็เหมือนเราไปไปจำกัดสิทธิ์ของเขาทำให้เขาเสียสิทธิ์ตรงนั้นไปเขาก็โกรธเราบ้างเกลียดเราบ้างก็เลยคุยคุยกันอีกรอบเอ้ยเราจะทำยังไงถ้างั้นเราเอาคำขวัญขึ้นมาก่อน รักษาป่าไว้ให้ลูกหลานจะได้มีแหล่งอาหารที่ยั่งยืนนะครับ
ครับก็เริ่มต้นจากคำขวัญก่อน
ครับเริ่ม
แล้วก็ทำมาเรื่อยๆ
ทำมาเรื่อย
ถ้าเริ่มจากปี สี่สิบ ตอนนี้ก็ ยี่สิบหก ปีเกือบ สามสิบ ปี
ครับ
เราก็ได้เห็นป่าที่อุดมสมบูรณ์แบบนี้และวันนี้ครับมีกิจกรรมพอดีเลยที่เรามากันในวันนี้ถ้าอย่างนั้นผมขอเป็นลูกมือของพี่เดชาแล้วก็ทุกๆคนเข้าร่วมกิจกรรมวันนี้ด้วย
ครับ ครับ โอ้ดีมากเลยครับยินดีได้ครับ
ถ้าอย่างนั้นวันนี้เดี๋ยวเราไป อนุรักษ์พิทักษ์ป่ากันครับ
ครับผม
สนับสนุนโดยกลุ่มปตทเคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน สนับสนุนโดยกลุ่มปตทเคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน
เป็นมือนัดครบรอบที่เฮาร่วมกิจกรรมป่าชุมชนของแต่ละปีแล้วก็แต่ละช่วงระยะเวลาก่อนสิลงหน้าปีนี้ก็เลยนัดพ่อแม่พี่น้องเพื่อเตรียมเฮ็ดกิจกรรมก่อนก็คือเฮาสิมีกิจกรรมเฮ็ดฝายชะลอน้ำเฮ็ดแนวกันไฟกิจกรรมลาดตระเวนสำหรับเด็กน้อยนะครับก็สิเฮ็ดวัดรอบต้นไม้เพื่อเฮาสิได้สืบทอดส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น
ป่าชุมชนเฮาเจ็ดร้อยสิบเอ็ดไร่เนี่ยเฮารักษาซอยกันให้เฮารักษาความดีตัวนี้ไว้นะครับเพื่อความยั่งยืนของชุมชนบ้านคอกคีหมู่เก้าหมู่สิบเฮาให้มันยั่งยืนตลอดไปครับ
เอาละครับเราจะมาเริ่มทำแนวกันไฟกัน
ครับผม
อุปกรณ์มีอะไรบ้างครับพี่เดชาครับ
อันนี้ เป็นที่เราใช้กวาด กวาดใบไม้ให้ให้ให้มันห่างออกจากกัน
อ่า เพื่อทำแนวนั่นแหละ
คือทำแนวครับ
ครับผม
ทำแนวอันนี้เป็นอุปกรณ์ตบไฟเวลาเวลาไฟป่าไฟมานี่แล้วก็จะใช้ตบตบ
อันนี้นะครับก็ใช้อุปกรณ์สองอันนี้เป็นหลัก
ครับหลัก
ในการทำแนวกันไฟนั่นเอง
ครับ
เดี๋ยวเราไปทำตรงไหนกันครับตรงนู้นนะครับ
เนี่ยตรงนั้นครับ
ไปกันเลยไหมครับเดี๋ยวคนละอันนะครับ
ไปเลยครับไปเลยครับคนละอันถือเอาเลยครับ
คนละแจกจ่ายกันนะครับ อ่านี่ครับนี่ครับ
อืม
อ่า เราดูยังไงว่าเราจะทำแนวไหนครับ
แนวกันไฟเนี่ยเราจะแบ่งเป็นโซนเอาไว้แล้วนะครับ
ครับ
แบ่งเป็นโซนเหตุผลที่แบ่งเป็นโซนเป็นล็อกเนี่ยถ้าสมมุติว่าไฟป่ามันเข้ามานะครับ
ครับ
มันเข้ามาโซนนี้ดักทำแนวกันไฟดักไม่ให้มันเข้าโซนอื่น
ปกติแล้วไฟป่านี่เกิดจากอะไรครับ
ชื่อมันไฟป่าแต่ไฟป่ามันเกิดจากคนมันไม่ได้เกิดจากป่านะครับ
บางทีก็เกิดจากการเผาหญ้าเผาอะไรอย่างนี้นะครับ
ใช่ใช่ครับเผา
และเขาก็ลามมา
ลามมาครับ
ก็เลยเข้ามาในพื้นที่ของบริเวณป่าชุมชนตรงนี้
ครับ
พอมันลามเข้ามาในพื้นที่ป่าชุมชน
อืม
มันโดนพวกใบไม้แห้งใบอะไรมันก็เลยลามเร็ว
ใช่ครับ
เราก็เลยต้องทำแนวกันไฟนั่นเอง
ทำแนวกันไฟเอาไว้
พื้นที่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้นี่ก็คือจุดแนวกันไฟแล้วแหละ
ครับ
ระยะของเขาเนี่ยความกว้างเขาต้องประมาณเท่าไหร่ครับพี่เดชาครับ
ความกว้างนี้ส่วนใหญ่แล้วเราจะทำสองเมตร
สองเมตรนะครับ
ครับ
ใบไม้แห้งเนี่ยต้องเขี่ยวไปให้หมด
เคลียร์ออกด้านใครด้านมันนะครับเป็นโซนโซนใครโซนมัน
ทีมหน่วยลาดตระเวนเนี่ย
ครับ
คอยลาดตระเวนอยู่เป็นประจำถ้าเห็นไฟปุ๊บก็จะรวมพลกันเลย
คอยลาดตระเวนประจำ แจ้ง วอบอกเพื่อนวอบอกเพื่อนแล้วผู้ใหญ่บ้านก็จะขึ้นหอกระจายข่าวบอกชาวบ้านออกมาช่วยกลางคืนก็ได้ลุกมาเลยครับ
เคยไหม
เคยกลางคืนเนี่ย
คือไฟอยู่ดีกลางคืนเนี่ยลามใหญ่เลย
กลางคืนลามใหญ่เลย
เหมือนในหนังในละครเลยล่ะ
ครับ
เราก็ต้องปลุกกันขึ้นมาตื่นขึ้นมาเพื่อมาจัดการกับไฟป่านั่นเอง
ตื่นขึ้นมา ครับไฟไม่ได้เข้านี่ประมาณสี่ห้าปีแล้วมั้งนี่
ครับ
ไม่ได้ไหม้เลย
คือหลังจากที่เราทำแนวกันไฟแล้วก็ป้องกันแบบหลายๆทางเนี่ยไม่มีไฟป่ามา สี่ห้า ปีแล้ว
ไม่มีเลย
ในพื้นที่ป่าชุมชนเจ็ดร้อยสิบเอ็ดไร่นี้
ครับ
ตอนนี้เราก็ออกมาอยู่ด้านนอก
ครับ
ของป่าชุมชน
ครับ
จะมีรั้วที่เป็นลวดหนามด้วย
ลวดหนาม
คือเราทำเองหมดเลยรอบเจ็ดร้อยสิบเอ็ดไร่
ครับทำเองหมดเลยตอนแรกเรากะกะจะทำเฉพาะหนึ่งกิโล
ครับ
ด้านทิศตะวันตกเราเริ่มทำชาวบ้านก็เริ่มบริจาคมาเรื่อยก็ได้จนครบจนหมด
ทุกคนในชุมชนเป็นคนร่วมมือกันไม่ได้จ้างใครเลย
ใช่ครับ ไม่ได้จ้างเลย
เสาเนี่ยที่ล้อมนี่คือทำเองหมดเลยเพื่อให้ทุกคนรู้สึกว่าที่นี่คือป่าของเขา
อ่า ป่าของเขา
ที่นี่คือป่าของเราทุกคนต้องช่วยกันดูแลครับ ตอนนี้ก็จะเป็นกิจกรรมของเด็กๆบ้างนะครับก็เด็กๆทำกิจกรรมอะไรครับพี่เดชาครับ
คือเด็กจะวัดรอบต้นไม้
วัดเพื่ออะไรครับพี่เดชาครับให้เด็กๆเขามาวัด
เพื่อเราจะได้รู้ว่าต้นไม้มันเจริญเติบโตมากน้อยแค่ไหนแต่จุดนั้นไม่สำคัญจุดสำคัญอยู่ที่เราให้เด็กมาสัมผัสเพื่อเด็กจะได้เรียนรู้ศึกษาในเรื่องของต้นไม้แล้วก็ปลูกจิตสำนึกให้เขารู้สึกว่าเออเคยทำเคยรู้จัก
ก็คือเราจะไม่บังคับเขาแหละว่าให้มาทำอย่างนี้นะแต่ว่า
ไม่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 บังคับ
เขาให้เขามาเรื่อยๆเนี่ย
ไม่เลย
เขาก็จะเหมือนค่อยๆคุ้นชิน
คุ้นชิน
ค่อยๆมีความสัมพันธ์แล้วก็รักในการอนุรักษ์ไปในตัว
ครับ
ต้นนี้เท่าไหร่
เจ็ดสิบแปดเซนติเมตรครับคือประมาณ
เจ็ดสิบแปดเซน
ประมาณสามสิบเอ็ดนิ้ว
สามสิบเอ็ดนิ้วคืออย่างนี้เราต้องมาทุกปีไหมครับ
ครับมาทุกปีทางชุมชนมีกิจกรรมเราก็จะประสานทางโรงเรียนไปทางโรงเรียนเขาก็จะ ส่งครูแล้วก็นักเรียนมาด้วย
แล้วงี้เมื่อกี้มุมนั้นเมื่อกี้เห็นแล้วมี พี่ๆแม่ๆนะครับ
เออ
น่าจะเก็บอะไรมาได้สักอย่างนะครับพี่เดชาครับ
ครับ
อ๋อเห็ด
<laughs>
โหใหญ่มากเลย
ป่าเกิดความอุดมสมบูรณ์ทำให้มีของป่าตัวอย่างเช่นเห็ดนะครับ
ครับ
เห็ดอย่างนี้ก็จะเกิดเกือบเกือบตลอดปีนะครับบ้านเราเนี่ย
อย่างสีแดงนี่เห็ดอะไรครับ
สีแดงเห็ดกอบ้านเราเรียกเห็ดกอ
เห็ดกอ
ครับเห็ดกอ
แล้วเราเอาเห็ดพวกนี้แต่ละชนิดเอาไปทำอะไรครับในการทาน
ไปแกงเป็นหมกไปซุปก็ได้นี่
แล้วอย่างนี้เนี่ยเรามีกฎเกณฑ์ในการเก็บไหมครับหรือว่าใครก็สามารถเข้ามาเก็บได้
กฎในการเก็บถ้าคนในชุมชนเราก็สามารถเข้ามาเก็บได้ฟรี
ครับ
เพราะว่าเป็นผู้อนุรักษ์ด้วยกันแต่ถ้าเป็นคนชุมชนอื่นเราก็จะขายบัตรให้ยี่สิบบาท
ขายบัตร
ครับขายบัตรเก็บเห็ดทางคณะกรรมการเขาจะรออยู่ที่ ด่านที่ปากประตู
ครับ
ซื้อบัตรยี่สิบบาทก็ถือบัตรไปถ้าไม่ซื้อก็จะปรับหนึ่งร้อยบาทอีกอย่างถ้าคนนอกชุมชนเนี่ยถ้าถือบัตรทสมคือบัตรอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้านเนี่ยชุมชนไหนก็ช่างถ้าถือบัตรมาเนี่ยให้เก็บฟรี
ก็สามารถมาเก็บได้เลย
สามารถเก็บได้ฟรีแต่ต้องโชว์บัตร
และด้านนู้นครับยังมีกิจกรรมที่ทำอยู่ใช่ไหมครับ
ทำฝายชะลอน้ำครับ
ฝายชะลอน้ำนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับ คือทำไมในเขตป่าชุมชนต้องทำฝายชะลอน้ำครับพี่เดชาครับ
คือฝายชะลอน้ำนี้เวลาฝนตกมาเราจะเป็นการชะลอน้ำให้ไหลช้าลงแล้วก็
ครับ
อีกส่วนหนึ่งเราก็จะเก็บน้ำไว้ เพื่อให้ น้ำได้ซึมซับเข้าในป่าต้นไม้ก็จะได้รับน้ำตรงนี้ด้วยครับ
อ๋อตรงนี้นะครับที่พี่ก็ทำอยู่นะครับอันนี้คือเป็นทางน้ำ
ครับตรงนี้ ทางน้ำ
ที่ไหลมาจากในป่าแล้วครับพี่เดชาครับ
ครับมาไหลจากมาจากในป่า
แล้วก็จะไหลต่อไปที่ชุมชน
ไหลต่อไปทุ่งนาก็เข้าเขตชุมชน
อ๋อก็ถ้าเกิดเราไม่ทำไว้ก็อาจจะน้ำอาจจะแรงเกินไปแล้วก็อาจจะไหลไปโดยที่เราไม่ได้ใช้ประโยชน์จากเขา
แรงเกินไปนะครับ ใช่ครับ
แล้วอย่างในพื้นที่เขตป่าชุมชนที่นี่เนี่ยมีฝายชะลอน้ำประมาณกี่อันครับ
มีอยู่แล้วก็ยี่สิบเอ็ดตัวนะครับยี่สิบสองกับตัวนี้
ยี่สิบเอ็ดนะครับ อันนี้เป็นตัวที่ยี่สิบสองนะครับพี่เดชาครับอันนี้นี่เรียกว่าฝายชะลอน้ำแบบไหนนะครับ
แบบฝายหินทิ้งครับ
ฝายหินทิ้ง
ครับ
คือฝายชะลอน้ำนี่มีกี่แบบครับพี่เดชา
โอ้มีหลายแบบแบบของไอ้ฝายแมวเนี่ยเขาก็จะทำแบบตอกหลักแล้วก็เอาเอาหิน
ครับ อ๋อเป็นชั้นๆลงไปด้วย
เป็นชั้นลงไปแล้วก็เอาหินหินก้อนใหญ่มาทิ้งลงไปของเราไม่มีหินแบบเขา
ครับ
เราก็สามารถเอาเอาปูนแห้งกับทรายแห้งมาผสมกันใส่กระสอบแล้วก็เรียงได้เลย
เรียงได้เลย
พอฝนตกน้ำมามันก็จะแข็งตัวกลายเป็นหินเราทำไว้หลายปียังดีๆอยู่เลย
อ๋อนั่นนะครับนั่นก็ขึ้นเป็นแบบมีมอสมีต้นไม้ขึ้นเลยนะครับ
ตอนนี้ ครับมีมอสอยู่ครับ
มาเดี๋ยวผมจะลงมือช่วยนะครับในการที่จะตักเข้าไปนะครับไม่รู้ว่าช่วยหรือว่าถ่วงนะครับ
ช่วยหรือว่าถ่วงนะครับ
<laughs> ทำด้วยกันก็ถือว่าช่วยเนี่ย
โอ้ เออ อันนี้ถือว่าเรียบร้อยนะครับ
ครับ
พี่เดชาครับ
ครับผม
เสร็จไปอีกหนึ่งฝายฝายที่ยี่สิบสอง
ครับฝ่ายที่ยี่สิบสอง
ของป่าชุมชนที่นี่
ครับ
อีกหนึ่งกิจกรรมที่เราจะไปดูต่อคืออะไรครับพี่เดชาครับ
เดินลาดตระเวน
ไปดูกันครับว่าลาดตระเวนที่นี่เป็นยังไงครับ
ครับ
เอาละครับก่อนจะไปลาดตระเวนกันครับเรามาเติมพลังกันก่อนดีกว่าอย่างที่พี่เดชาบอกว่าวันที่มีกิจกรรมแบบนี้เนี่ยก็จะมานั่งทานข้าวกันแบบนี้แล้วก็แต่ละบ้านก็จะนำเมนูของแต่ละคนเนี่ยที่ทำมาเนี่ยมานั่งกินร่วมกัน
ใช่ครับ
อาจจะแบบไม่ได้เลิศหรูมากนักแต่ว่าการที่มานั่งทานด้วยกันแบบนี้เนี่ยก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งเนาะ
ครับ
วันนี้มีอะไรบ้างครับพี่เดชาครับ
มีแกงหน่อไม้ส้มตำ
ครับ
ใครมีอะไรก็เอามารวมกันครับ
เห็นด้านหลังเนี่ยโอ้โห ใช้คำว่าจกดีกว่า จกกันใหญ่เลยเพราะว่าแน่นอนขาดไม่ได้คือข้าวเหนียวนี่แหละ
ครับข้าวเหนียวครับ
ของบ้านเฮาเนาะต้องมีข้าวเหนียวเนาะทานกับส้มตำทานกับนู่นทานกับนี่นะครับก็นี่เดี๋ยวเราเติมพลังกันก่อน
ครับ ครับข้าวเหนียว ครับ
แล้วเดี๋ยวเราไปลาดตระเวนกันครับ แล้วเราไปลาดตระเวนแบบนี้เนี่ยพี่เดชาเราไม่ต้องมีอาวงอาวุธเลยเหรอครับ
ไม่ไม่เราเราไม่ได้ติดอาวุธเพราะว่าเราไปเราก็ดูความเรียบร้อย
ครับ
ดูแนวกันไฟมั่งดูคน จะมาตัดไม้ทำลายป่ามั่งทุกคนต้องติดไอ้วิวสื่อสารถ้ามีเหตุการณ์ไม่ปกติเขาก็จะสื่อถึงกันเอง
เอาแต่ถ้าเกิดว่าไปแบบเจอคนบุกรุกแล้วไม่มีอาวุธนี่เราทำยังไงอ่ะผู้ใหญ่เอาไหมผมมีกระบอกนึงในรถเอาไหม
ปืน
ข้าวหลามข้าวหลามข้าวหลาม
โอ้
เฮ้อแล้วเข้าไปเจอแบบคนกำลังตัดไม้ทำลายป่าอยู่หรือว่าบุกรุกเข้ามาเก็บเห็ดเราทำยังไงครับ
ถ้าเป็นส่วนของเก็บเห็ดนี้ถ้าเป็นคนชุมชนอื่น
ครับ
ที่ไม่ได้ถือบัตรโชว์บัตร
อ่าไม่ได้มีบัตรยี่สิบบาท
เออเขาก็จะปรับร้อย
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อย
แต่เราก็คือจะใช้วิธีการสันติเนาะเข้าไปคุยกันดีๆ
สันติใช่ครับใช่เมื่อก่อนในช่วงแรกเนี่ยมีคนนอกชุมชนเข้ามาหาสมุนไพร
เยอะ
คือเรามีระเบียบอยู่แล้วว่าห้ามเก็บสมุนไพรในป่าชุมชนเพื่อจำหน่ายเรามีในระเบียบของเราอยู่แล้วพอดีเขาบุกรุกเข้ามาก็ถามก่อนเห็นป้ายไหมเห็น
อืม
เห็นแล้วทำไมถึงทำล่ะอืมทำไมมาทำแบบนี้ล่ะ
ทำไมบุกรุกอ่า ครับ
เราก็เลยปรับเข้าไปปรับไปห้าพันบาท
โอ้แล้วสมมุติว่าถ้าเกิดอาโดนค่าปรับเมื่อกี้ห้าพันบาทหรือว่า
ครับ
บุกรุกเอ่อเก็บเห็ดหนึ่งร้อยเนี่ย
ครับ
พวกค่าปรับต่างๆนี่เราเอาไปใช้ทำอะไรครับ
คือเราจะมาเข้ากลุ่มนะครับเข้ากลุ่ม
ครับ
เพื่อใช้จ่ายในกิจกรรมของกลุ่ม
พี่เดชาครับเรื่องนี้เรามาลาดตระเวนกันบ่อยไหมครับ
บ่อยครับเดือนหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่าสิบครั้งสองสามวันมาทีแต่บางบางช่วงเนี่ยจะมาทุกวันด้วย
ครับ อ้าวเนี่ยนะครับเมื่อกี้ที่พี่เดชาบอกว่ากฎระเบียบข้อบังคับหมวดสอง
ครับ
ก็คือสิ่งที่เราสามารถใช้ได้
ใช่ ใช้ได้
ง่ายๆเลยก็คือเนี่ยห้ามตัดไม้ในป่าชุมชนแล้วก็พาหนะที่เข้ามาได้ก็ถือว่าเป็นรถเข็นน้ำใหญ่สุดแล้วก็คือเราต้องกำหนดทุกอย่างไว้เลย
เป็นกฎที่ควบคุม ครับ
แล้วก็จะมีป้ายแบบนี้อยู่รอบๆแล้วดูนะครับข้อแปดนะครับก็ห้ามล่าสัตว์ในป่าชุมชน
รอบ สัตว์เล็กก็พวกแย้พวกกิ้งก่าพวกนี้แล้วก็มีนก มี ไก่ป่า
ก็คือห้ามล่าเลยนะครับห้ามเผาป่าห้ามบุกรุกขยะก็ต้องทิ้งในบริเวณที่จัดไว้ให้
ครับ
นี่ถ้าผู้ใดฝ่าฝืนนะครับปรับไม่ต่ำกว่า ห้าพัน แล้วก็ดำเนินคดีนะครับก็นี่ก็คือกฎต่างๆที่ป่าชุมชนคณะกรรมการได้จัดตั้งไว้จัดขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถใช้ป่าชุมชนร่วมกันได้อย่างมีความสุขครับ ส่วนอันนี้คืออะไรครับพี่เดชาครับ
นี่เขา บวช
อ๋อบวชต้นไม้
บวชต้นไม้ครับ
กุศโลบายของผู้เฒ่าผู้แก่เนาะ
ครับบวชต้นไม้ก็บวชเหมือนบวชพระนี่แหละให้
ครับ
คนช่วยดูแลรักษาอย่างน้อยคนที่เข้ามาก็จะรู้ว่า ป่าเรามีการบวชผ่านการเป็นอุปสมบทแล้วนะ
อ่าก็จะไม่ให้ทำลาย
ใช่
ไม่ให้ตัด
ใช่
ก็เป็นกุศโลบายการบวชของผู้เฒ่าผู้แก่ในสมัยก่อน
ครับ
ถือว่าต้นไม้หรือว่าผืนป่าเนี่ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ที่เราต้องช่วยกันรักษา
สนับสนุนโดยกลุ่มปตทเคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน สนับสนุนโดยกลุ่มปตทเคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน
วันนี้เรียกได้ว่ากิจกรรมเยอะแยะมากมายครับพี่เดชาที่ทำให้คนในชุมชนได้มาทำกิจกรรมร่วมกันเพื่ออนุรักษ์แล้วก็ฟื้นฟูป่าแห่งนี้
ครับ
จนอุดมสมบูรณ์เหมือนทุกวันนี้
ครับ
ถ้าย้อนกลับไปเมื่อปี สี่สิบ ที่พี่เดชาหรือว่า อดีตผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ตอนนี้เป็นประธานป่าชุมชน
ครับ
ได้เจอมา ยี่สิบห้า ปี จนวันนี้ตั้งแต่วันแรกมาเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างครับ
จากวันนั้นถึงวันนี้ พอมาเห็นใน ที่เราทำได้ขนาดนี้
ครับ
ก็รู้สึกมีความภาคภูมิใจมากครับ แล้วก็ทางชุมชนเขาก็ร่วมไม้ร่วมมือกันดีแล้วก็ ภูมิใจมากเลยครับ
จากวันแรกเลยที่พี่เดชาบอกว่าป่านี่คือเตียนเลย
ครับเกือบเตียนครับ
คิดไหมว่า จะกลับมาอุดมสมบูรณ์ได้ขนาดนี้
แรกๆก็ไม่คิดเลยครับไม่คิดว่ามันจะดีถึงขนาดนี้เพราะว่าเราเริ่มทำมันก็ก็ยากอยู่แต่พอเราทำไปทำมารู้สึกว่ามันเห็นผลดีขึ้นตามลำดับครับ
จนได้รางวัลต่างๆนานาด้วย
ครับผมได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียวครับครั้งที่สิบหกเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รางวัลเกี่ยวกับชุมชนครับชุมชนเข้มแข็งคือรางวัลประเภทชุมชนที่เราได้รับครับก็รู้สึกดีใจภาคภูมิใจมากครับเพราะว่า จากที่เราทำเราไม่กะว่าเราจะได้รับสิ่งตอบแทนอื่นๆนอกจากเราจะได้ผืนป่าขึ้นมาแล้วก็ได้ แหล่งอาหารขึ้นมา ดีใจมากครับภูมิใจมากชุมชนก็ภูมิใจมากครับ
เหมือนเขาเห็นสิ่งที่เราทำที่เราพยายามมาหลายปีเนี่ย
ครับ
มีหน่วยงานเห็นมีคนเห็น
ครับ ครับ
เราก็ยิ่งภูมิใจเนาะ
ครับภูมิใจ
แล้วตอนนั้นเราได้เงินรางวัลมาด้วย
ครับได้ด้วย
ก็คือตั้งแต่ปีห้าเจ็ดตอนนั้นเรานำเงินรางวัลตรงนั้นมาจัดการยังไงบ้างครับมาทำอะไรบ้าง
คือเราก็นำมาใช้กิจกรรมในป่าชุมชนของเรานี่แหละส่วนที่เราใช้ไปส่วนใหญ่เป็นก้อนนะครับส่วนเป็นก้อนก็คือเอามาเพิ่ม รั้วที่เรายังทำไม่เสร็จแล้วก็มีกิจกรรมต่างๆที่เรามาร่วมทำเป็นค่าน้ำมันรถตามลาดตระเวนมั่งแล้วก็ค่าอาหารกิจกรรมเล็กๆน้อยๆ
ก็เป็นค่าใช้จ่ายส่วนกลาง
ครับค่าใช้จ่ายส่วนกลาง
แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าตั้งแต่ปีห้าเจ็ดจนถึงปีหกห้าปัจจุบันนี้เนี่ย สองแสนห้าหมื่น นั้นยังเหลืออยู่เลย
เหลือครับ
ยังบริหารจัดการได้อย่างยอดเยี่ยม
ครับเหลือ
แล้วก็ใช้กับชุมชนเพื่อชุมชนจริงๆ
ครับ
ตอนนี้ทุกวันนี้ผู้ใหญ่คิดว่าชุมชนช่วยกันดูแลรักษาป่าผืนนี้ได้พอดีหรือยังครับ
คือคำว่าพอดีของเราเนี่ยมันก็พอดีอยู่ประมาณหนึ่งแต่เราก็จะพยายาม ทำให้ป่าของเราเนี่ยการดูแลให้มันยิ่งใหญ่มากกว่านี้เข้มข้นขึ้นดีขึ้นนะครับคำว่าพอดีเนี่ยมันอาจจะเป็นพอดีกับบริบทของชุมชนไหมหรือว่าจะพอดี ในลักษณะพอดีที่ยิ่งใหญ่พอดีที่พอดีอย่างเงี้ย
ครับอยู่ที่ว่าเราจะปรับยังไง ให้เหมาะกับเราให้เหมาะกับชุมชน
ครับ ครับ
ให้เหมาะกับพื้นที่นั้นๆแล้วออกมาได้ผลลัพธ์ที่สมบูรณ์ที่สุด
ครับผม ครับ
ผมอยากให้ผู้ใหญ่ลองฝากถึงคนไทยทุกคนหน่อยดีกว่าว่าในการที่จะเริ่มต้นอนุรักษ์ผืนป่าเราควรเริ่มต้นยังไงครับ
ฝาก ทุกคนที่ดูรายการนะครับว่าการดูแลรักษาป่ามันไม่ง่ายแต่มันก็ไม่ยากถ้าเราเจตนาตั้งใจที่จะทำจริงๆถ้าทำแล้วมันถ้าสำเร็จแล้วเราก็จะมีความภาคภูมิใจแล้วก็อาจจะได้ประโยชน์จากป่ามากมายนะครับ
ผมเชื่อเลยนะครับว่าถ้าเทปนี้ได้ออกอากาศไปแล้วเนี่ยหลายๆคนจะได้รับแรงบันดาลใจจากผู้ใหญ่หรือว่าพี่เดชาอย่างแน่นอนรวมไปถึงหลายๆชุมชนอยากจะเริ่มที่จะอนุรักษ์ผืนป่าของตัวเองไว้ให้เข้มแข็งตลอดไปวันนี้ขอบคุณพี่เดชามากครับที่มาเป็นตัวอย่างมาสร้างแรงบันดาลใจให้กับเราในวันนี้ครับขอบคุณครับ
คำว่าพอดีของเราเนี่ยมันก็พอดีอยู่ประมาณหนึ่งเราก็จะพยายามดูแลป่าของเราเนี่ยให้มันยิ่งใหญ่มากกว่านี้เข้มข้นขึ้นดีขึ้นนะครับ
ต้องบอกเลยนะครับว่าวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่ผมรู้สึกว่าการเดินทางมาที่จังหวัดขอนแก่นครั้งนี้คุ้มค่ามากๆครับได้เห็นการอนุรักษ์ป่าชุมชนบ้านคอกคีของพี่ๆเขาแต่ละคน ผมเชื่อได้เลยครับว่า ป่าที่เขาช่วยกันดูแล กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตพวกเขาไปแล้ว ไม่เพียงแต่จะมีป่าที่อุดมสมบูรณ์ให้ลูกให้หลานได้เห็นยังเป็นแหล่งที่สร้างอาหารสร้างยาสร้างที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าอีกด้วย สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยกลุ่มปตทเคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน
วันนี้เก็บโชว์ใหญ่เลยโอ้โห ใหญ่มากโอ้โหนี่ครับ
ดอกเดียวอิ่ม
นี่คือประโยชน์นะครับหลายๆสิ่งหลายอย่างนี่คือแค่หนึ่งในนั้นคือเรามีอาหารกินตลอดปีมีเห็ดกินตลอดปี ไม้นี่ไว้ทำอะไรครับ
นี่ก็วางแผนครับ
อ๋อวาดแผนที่นะครับ
เราจะไปตามเส้นทางเดินป่านี่ครับอย่างนี้
แผนที่นี่มีแค่นี้เลยนะ
ไม่ครับ เข้าใจกันแล้วครับดี
เข้าใจกันแล้วนะ
ครับ